ปกป้องวันนั้นบอกปกป้องสักกรรมนะคะบ่รู้
<laughs>
<laughs> ปกป้องยายดิ
ราคาแล้ว
อ่าแต่เปิ้งหันหันมันหมดนี่
อายุ
อายุวันนั้น อาอยากกินนมก้านั่น ฮะ
ดินอยู่เล่นอยู่
อยากกินนมจ้า
นมหยัง
นมหมีเออนมหมีน่ะ
<laughs>
<laughs> นมแมวนมแมว
อะไรก็
เอากะ <laughs> เหมือนแม่มันกัน เออ
ถ้าเขานั่งอยู่
พิจารณา
เจ๊หีเจ๊หีนะเจ๊สาม เจ๊สามอะไรยังเลย
<laughs> เจ็ดอย่างก็
จะไป
<laughs>
เลขที่เขา
เลขอย่าง
ปีชีเขียวเขียว
<laughs>
แอบกัน
เลขอย่าง
แปดเจ็ดเจ็ด
เออ
ศูนย์เจ็ดสาม
เออ
โอ้แล้ว
รางวัลที่อย่าง
แล้ววันที่สามวันที่สองที่หนึ่งเบาละ
สี่สอง
ออกมันนะศูนย์เจ็ดสาม
เออ
นี่นะ
งามเด้อ
งาม
ออกมันมาก
เอาไปขาย มีตังค์เนาะ ก็ได้ก็ได้ก็รถยางออก เอาไปเล่นไป เอาไป เอาไปคัดไปลงมา เราจะออก แม่มาขายขนมจีน ตามมันอันเอ้ยงอกไอ้ห่างูไอ้ปีแกเออ เออ ไปอ่ะ ไอ้วะ เออ เอามาลูก วะ ก็เข้าไปติ๋มให้ตัวไงนะเรียนที่กับ ไอ้บ้า เอาบ่าวดูคนนี้แต่ดู เก้าห้าน่ะ ว่าเก้าห้าอีกไอ้นั่นก็ตกหลุมนั่นก็อยู่ในหก พอมันตกหลุมอายุมาเอาอายุมันพุ่นจะเอาหูหลุมโอ้หูหลุมนะ ล่ามพวกนี้นั่นก็ไปฆ่าตัวตายอายุได้
ใคร
นะ
ใคร
มีหญิงนะเดี๋ยวมันไปฆ่าตัวตายแล้วตายไปนะแต่มันมีมีแม่เลี้ยงห้าคนมันหมอบอันนี้คือไม่เลี้ยงจัดการมั้งอ่ะ
เออ เออ
หมอบรถหื้มกันดูรถนี่รถอย่างว่าบ้านแหม ของมันหื้อหมดอ่ะ แล้วก็
ฮือหมดเลย
ใจมันพูดหอยว่าจะได้พูดอ่ะไปพูดก่อนอ่ะเนาะเนาะ
เออ ดีกะอืม
อืม กว่ายานี่ยายคนกออย่างหม้อเขากลัวเยอะแต่ว่าก็ว่ายานี่ดี
เออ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  เออ
มันเคยเนี่ยอย่างของเขาสักแต่ว่าชมใจนั่นดีเนี่ย
เออ
มันมันเป็นนี่เป็นมะเร็ง
เออ
ไม่ตาย ไม่ตาย อันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้ววันที่หนึ่งนี้ละ
มีแต่หวย
ที่สองสองใบสี่ใบ
มีแต่หวย หวยถึงนั่นเลย
วิธีก็ซื้อเนี่ยหกใบหกใบพอละ
เออ หวยถึงนั่น
มาได้ไปเอาแกตาไปเอานี่ออกไปเสียมึง
เนาะ
ใจดี
มาได้ยายยะดังมูเนาะ
ไอ้วะอ่ามันก็วางไอ้แอม
<laughs>
อย่างน้ำเลีย โอ้เธอฟอร์ดว่าไง ยายทำไมอ่ะ โมพอก็ได้ไม่ให้เออดีละไม่ให้
เออ เออ เออ
แล้วฟอร์ดใกล้หัวยาย
<laughs>
กลางหัวแตกไหมวะ หรือพอเสื้อสำลักก็มีคนหลายนะนั่น
มันฮ้อนเอ
โบ ฮ้อนแกบ่ฮ้อนก็งับง่าย
เออ
ว่ายนางเอี้ยนางเอี้ยคนช่อยแตกคุยนะ
เออเออเออ เดือ
อันนี้ฟอร์ดใกล้หัวโอ้ยหูจักก็ไอ้นะ
เดือ
ใครหัวจะย้ายมาพอผมไปเห็นตะโพดอื่นดีละไม่ใช่ฮะ น้ำแข็งไทยมีอยู่ด้านจะออกแก่ไปซื้อมาทอนั่นนางห้างผมให้
ดูน้องน้อยดู
บอกน้อย
น้องน้อยโดนลมดู น้องน้อยโดนลม
เออกินนมนี่
เออ
หมูว่าลมหมูน่ะ
<laughs>
ลมว่าผมดังหัว
กลับบ้านได้แล้ว
นาย
เออ เออ
มันว่าทำยังไงมันไม่อยู่ก็
เออ
นายนายนาย
ตบโตก็มี
พอตั้งแต่ว่าบนมันนะ
เออเออ
อ่ะอุ้มนะ
เออ
อุ้มแก่ผมตก
บ่ได้
ตกก็เป็นโทษ ไงกัน
ปุ๊กกระดิกปิกจะบำลงหันเนี่ยจะได้นะ
แล้วกับ ตายนะเอาตกไอ้วะตกโตตกโตแล้วแกมันจะมาหันจะตก
เออ <laughs>
ว่าไอ้เราตายเลยเฮ้ยกูลูกหลานตายก่อนเอาไปเอาเลย
ใครตาย
มันมาตายเออมันมาตายก็หัวตกไอ้ลูก
อืม
ตาย มันเป็นงูออกสีฟ้างามขนาดงอม
งอ
หน้าอุ้ม
เออ
มัน
ฮะ
มันปิด
งูนะอุ้ม
หน้าอุ้มหน้าอุ้มแร่เหมาะงาม
เออ
เหมาะแต่นะ
เออ แล้วมันมันเลื่อยออกมาจี้เองู
เออ มันเลยแล้วก็เขาว่าเขาให้จะเลี้ยงไม่กล้าเขาเลยเอาพิษออก
อันนั้นถ้าเกิด อันนั้นสมมติเป็นงูอีหนู
โอ้เอี้ยอย่างเงี้ยนี่
กำหัวมันจะได้
เขาบอกกาเขากำหาง
บ่ใจถ้าเกิดจะกำหัวกระดกหัวมันขึ้นอีหนู
โอ้มันดิกบ้าเราบอกเอามันรู้ปกหัว
เอ
อี้กันนะ
จี้เอ
อีไอ้วะ
<laughs>